รีวิวเราเตอร์ Wi-Fi และตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi สวยหรูดูมินิมอลบางเบาแถมยังติดผนังได้อีกด้วย ในคลิปนี้นะคะครีมก็มีเราเตอร์ Wi-Fi ใหม่ค่ะสำหรับใครที่ชอบอะไรมินิมอลมินิมอลแถมยังสวยและถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์แต่งบ้านได้อีกด้วยนะคะ นั่นก็คือ TP-Link Archer Air อาร์ ห้า Router นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขารองรับ Wi-Fi หก นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยหน้าตาอาจจะเหมือนกันแต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะคะ เขาก็คือ Archer Air อี ห้า นั่นเองค่ะ ถือได้ว่าเป็น Extender นะคะที่ขยายสัญญาณ Wi-Fi ของบ้านให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น แถมยังติดตั้งได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะนำไปแปะผนังหรือวางที่มุมทำงานก็ได้ ใครค่ะที่กำลังจะแต่งห้องคอมห้องทำงานหรือว่าบ้านใหม่ และชอบอะไรมินิมอลมินิมอลเนี่ยดูครีมรีวิวตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าพูดถึงเราเตอร์ Wi-Fi นะคะ ทุกคนคงจะนึกถึงก้อนเหลี่ยมๆที่มีเสารอบตัวเยอะๆใช่ไหมคะ ยิ่งรุ่นที่มีราคาสูงๆหน่อยเนี่ยก็จะมีเสาสัญญาณเยอะ และมาพร้อมกับขนาดที่ใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานำไปวางบนโต๊ะทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกินพื้นที่เลยแหละ และที่อยู่กับครีมตรงนี้นะคะ ก็คือ TP-Link Archer Air อาร์ ห้า นั่นเองค่ะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกับเราเตอร์ Wi-Fi ตัวอื่นๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยคือเขาไม่มีเสาสัญญาณเลยค่ะ จะเรียบๆแบบนี้เลยนะ และการดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Ultra Thin นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีขนาดที่บางมากแค่ แปด มิลลิเมตรเท่านั้น ครีมลองถือให้ดูแล้วนะคะ เหมือนกับเราถือแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะมีโลโก้ TP-Link ค่ะ และมีไฟแสดงสถานะการทำงาน ถัดลงมาเนี่ยก็จะมีช่องต่อสำหรับ แลน และก็ แวน นะคะ ส่วนตรงกลางของเขาจะเป็น Type C ค่ะสำหรับเสียบใช้งานนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีช่องสำหรับรีเซ็ตข้างๆนั่นเองค่ะ ถือว่ามินิมอลมากๆสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อ ส่วนด้านหลังตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นผ้าสำหรับระบายความร้อนให้กับตัวเครื่องค่ะ นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์แล้วก็ชื่อรุ่นด้านล่างนะคะ และตัวนี้เนี่ยเราสามารถติดตั้งได้สองแบบ คือเพื่อนๆจะติดกับกำแพงนะคะ ด้วยเทปกาว สาม เอ็ม ที่มีมาให้ในกล่อง หรือว่าจะติดกับกำแพงด้วยการยึดก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งทาง TP-Link เนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์ยึดมาให้ด้วย ซึ่งติดตั้งง่ายมาก ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็น Archer Air อี ห้า นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับตัว อาร์ ห้า เลยนะ ต่างกันที่ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นตัวขยายสัญญาณ Extender นั่นเองค่ะ เลยจะมีแค่พอร์ต Type C มาให้นะคะ ซึ่งความบางเนี่ยก็จะบางกว่าตัว อาร์ ห้า นะ แต่ว่าการติดตั้งเนี่ยเหมือนกันทั้งสองตัวเลยค่ะ ถึงจะดูมินิมอลมินิมอลแบบนี้นะคะ แต่ว่า TP-Link Archer Air อาร์ ห้า และ Archer Air อี ห้า นะคะ เขาก็มาครบเลยค่ะ ทั้งในเรื่องความไวของสัญญาณนะคะ ก็จะเป็น Dual Band เอ เอ็กซ์ สามพัน นะคะ ที่ให้ความเร็วสูงสุดได้ถึง สองพันสี่ร้อยสอง เมกนะคะ บนคลื่น ห้าจี ค่ะ แล้วก็ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมกบนคลื่น สองจุดสี่จี นั่นเองนะคะ ทำให้เราเล่นเกมหรือว่าดูวิดีโอสตรีมมิ่งได้อย่างลื่นไหล มาพร้อมกับ Smart Antenna นะคะ ที่มีความเสถียรในการกระจายสัญญาณรอบทิศทางด้วยอัลกอริทึมอัจฉริยะ แม้ว่าบ้านของเราเนี่ยจะมีมุมอับก็ตามค่ะ บอกเลยนะคะว่าใช้แค่ชื่อ Wi-Fi เดียวเท่านั้นค่ะ และตัวเครื่องของเขาเนี่ยจะทำการสลับสัญญาณอัตโนมัติเมื่อเราอยู่ใกล้กับตัวเครื่องไหนมากกว่ากันค่ะ บอกเลยว่าไม่มี Wi-Fi หลุดแน่นอน และในเรื่องความปลอดภัยนะคะ ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับอุปกรณ์ network ของ TP-Link นั่นเองค่ะ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะรองรับ วี พี เอ็น Server แล้วก็ Home Shield นะคะ ที่จะช่วยปกป้องความปลอดภัย และสแกน network ของเราได้ด้วยค่ะ ในเรื่องของการใช้งานต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่แอปพลิเคชัน TP-Link Tether นะคะ สรุปได้เลยนะคะว่า TP-Link Archer Air อาร์ ห้า แล้วก็ Archer Air อี ห้า เนี่ยเขาจะเป็นเราเตอร์ Wi-Fi ที่มีดีไซน์สวยสีขาวมินิมอลแล้วก็ไม่ซ้ำกับที่เราเคยเห็นแน่นอนค่ะ ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยใช้งานได้ง่าย ฟังก์ชันครบนะคะ มีความปลอดภัย และยังติดตั้งได้ทั่วบ้านเลย เรียกได้ว่าเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับบ้านสมัยใหม่ที่ต้องการความมินิมอล ปิดท้ายด้วยราคานะคะ TP-Link Archer Air อาร์ ห้า ค่ะ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท Archer Air อี ห้า นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เซตนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หกพันสองร้อยแปดสิบ บาท มีรับประกันแบบ Lifetime Warranty ด้วยนะคะ ใครสนใจเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่า ไลน์ แอท เจ ไอ บี Online สั่งครบ สามพัน มีบริการส่งฟรี สาม ชั่วโมงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ